มาถึงจุดอีกจุดหนึ่งนะที่ ตำบลหัวสำโรง วัดร้างโอ้หัวสำโรงวัดร้างเพียบว่ะ ว่าเป็นหลายสิบวัดแล้วเนี่ย ชื่อว่าวัดโคกคูน
ครับผม
วัดโคกคูน มีในแผนที่ด้วยนะเนี่ย
มี
ต้องเลาะตามคันนาจอดรถไว้ ข้างนอก เคยเดินคันนาอย่างเงี้ยผมอ่ะ ที่อยุธยา เดินตกคันนาครับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ผมซื้อมาใช้ไม่ถึงปีเลย
ถึงละ
ตกน้ำด้วย ควันขึ้นเลยอ่ะตอนนั้นเปิดกล้องไว้ พังไปเรียบร้อย ทีนี้ก็เลยซื้อใหม่เป็น กล้องเล็กๆนะเป็น mirrorless อ่ะ นะ แขวนคอสะดวกสะดวกน้ำหนักเบามาก ไม่กี่กรัมเอง สองสามร้อยกรัมเองมั้งหนักไม่หนักเลย สบายสบาย แต่เดิมถือกล้องหนักแล้วก็ระวังระวังไม่ดีปุ๊บตกน้ำร่วงตกน้ำไอ้เราก็เที่ยวไม่เหมือนชาวบ้านเขาอย่างเงี้ย เนี่ยเที่ยวมาอย่างเงี้ย ไม่ชอบจริงก็คงไม่มากัน น่าจะเป็นโคกตรงนู้นนะที่เป็นวัดร้าง นี่ผมก็ระวังเหมือนกันนะกลัวเหมือนกันเนี่ย กลัวร่วงเหมือนกัน ค่อยๆเดินไปครับ โอ้โหแดดแรงจริงวันนี้คงจะผิวไหม้อะ
ลองร่วง
ครีมกันแดดก็ไม่ได้
ช่วยอะไรเลย
ทามาไม่ได้ช่วยคือไม่ได้ทาด้วย
ท้าก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เออ ถ้าเกิดใครชอบท่องเที่ยวแบบนี้นะแบบเนี้ย ลุยไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ย ถือกล้องใหญ่ไม่สะดวกเท่าไหร่นะ ผมว่า
ครับตอนนี้เราก็มาวัดโคกคูนนะครับเราเดินผ่าน
ซื้อกล้องเล็กๆสะดวกกว่าเยอะ ถ่ายได้สวยเหมือนกัน
นาคันนาลงมาเลยนะตอนนี้ ที่นำอยู่ก็คือ FaithThaiStory นะครับ สภาพบริเวณโดยรอบ ท้องฟ้าสวยงาม พื้นนาสวยงามแล้ว มันก็
สวยจริงๆครับพื้น
เบื้องหน้าของวัดคือโคกคูนนะครับ
พื้นที่เนี่ย
จาก
มันกลางทุ่งนาเลยอ่ะ
จากเพจตามรอย วัดเก่าลุ่มแม่น้ำลพบุรี
ครับเข้ามาแล้วครับ
เราก็จะผ่านเป็นผ่านป่าเข้าไปนะ ที่มองไม่เห็นเพราะว่ามีการปกคลุมของทั้งใบไม้แต่ว่าเห็นเราจะเห็นหลุมบริเวณด้านหน้านั่นคือหลุมที่มีการลักลอบขุด หาของโบราณนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ไม่มีการขุดหาไม่มีการขุดหาอีกแล้วนะครับ เนื่องจากว่าแทบจะไม่เหลืออะไรให้เห็นแล้ว อ่าซ้ายมือนะพี่
ซ้ายมือ
ตรงนู้นนั่นนะตรงนี้ตรงนี้บางต้นไม้
ไหน
เห็นไหมไม่เห็นโคกโคกโคกอีก
อ๋อเห็นละ
เราจะเห็นแนวของโค แนวของอิฐนะครับที่บริเวณด้านหน้าของเรา นี่คือบริเวณวัดโคกคูน น่าจะ
นี่
มาจากชื่อที่มา น่าจะมาจากต้นคูนต้นนี้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นะนี่ต้นข้ามปู แต่ว่าสมัยก่อนน่าจะเป็นต้นคูนนะครับ
ก็ นี่ มี โคกอิฐตรงนี้นะ
ก็เป็นแนวอยู่บริเวณนี้ ยังไม่มีการขุดแต่งอะไรใดๆเลยนะครับ แต่ว่ามีการที่แบบว่า
ครับบนโคกตรงนี้ชื่อวัดโคกคูนก็ รกๆธรรมดาแต่มันมัน เป็นเนินสูงขึ้นมาโคกขึ้นมา อย่างที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี้ก็เป็น โคกอิฐเก่า ถ้าเกิดขุดลงไปก็คงจะเจอแหละนะจะเจออิฐมากขึ้น ก็ไม่เห็นอะไรแล้วครับเพราะว่ามันก็รกนะ ถ้าเกิดหน้าน้ำคงมาไม่ได้มั้งฝนตกอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นหลุมลึกลงไปเลย เศษซากอะไรไม่เห็นแล้วนะไม่เห็น ไม่เห็นเลย ถ้าเกิดว่าเป็น ไม่ใครไม่ใครไม่รู้เนี่ย <laughs> ก็ไม่รู้นะว่ามีวัด <laughs> นะชาวบ้านแถวนี้คงไม่รู้อ่ะหลายคนคงไม่รู้อยู่แล้ว
ใช่ คนไม่ค่อยรู้กันก็
ถ้าเกิดว่ารู้นะถ้าเกิดว่ารู้ว่ามีวัดนะส่วนมากเราจะมีศาลตั้ง
ใช่
ตรงนี้เหมือนว่าไม่มีใครรู้ รู้บางคน <laughs> ที่มาขุดเจาะเนี่ยเห็นหลุมเนี่ย เออ
โดนทีเดียว
โอ้โห ไม้ไม้ไผ่
เป็นภาพโดยรอบเลย
ครับก็แวดล้อมไปด้วยทุ่งนาครับเขียวขจีสวยงามเหลือเกินโอ้บรรยากาศดีดี นะก็เดินทางกลับแล้วครับก็มาดู พื้นที่นะถ่ายรูปเก็บไว้ นะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งที่ผมก็ชื่นชอบครับ
ตามได้ที่กับแม่น้ำลพบุรีนะครับ หรือติดตามได้ที่ Facebook เปิดล้ออบต M O N นะครับแล้วก็
เดินต่อครับกลับนะครับ